เออสวัสดีครับเอ่อพอดีก็ เดี๋ยวป้ามาเลยไม้กฤษณานะครับแต่การ์ตูนไว้หนึ่งปีนะครับ ก็ พอดีก็ไม่ได้ก้าวมาหลายวันนะครับก็อยู่หลังบ้านนะครับแต่งนี้อยู่หลังบ้านนี่ก็ นี่ก็ที่บ้านผม ก็แต่ว่ามันก็ก้าวแก่นจริงนะครับเอ่อสุดไม่สุดเข้มข้นก็คือเอ่อแต่อยู่ในตำราก็คือ เอ่อหนึ่งปีนะครับนี่นี่ก็คือหนึ่งปีเอ่อเป็นจินไม้ มันก็เป็นเป็นแกน <coughs> มันก็เป็นแกนเอ่อ ตื้อว่าดีมากนะครับตื้อว่าดีมาก เอ่อในส่วนก้องโลบโลบลักษณะของมันก็คือแล้วแต่เรานะครับ ต้องการเป็นจินเล็กจินยาวจินใหญ่ ก็คือ เอ่อเราสร้างได้นะครับผิวด้านนอกด้านในความลึกขนาดไหน กรนี้มันก้าวแกนแบบนั้นทั้งหมดเลยนะครับ คือ ผมมีตำรานะครับให้เปิดได้เอาไปใช้ คือจริงๆแล้ว ตัวนี้มันต้องถ้าเรื่องไม้กฤษณามันต้องอยู่ที่ความเข้าใจทางระบบดีวะนะครับ เอ่อถ้าเพียงแค่สื่อสารการ์ตูนมันก็ได้นะครับแต่มันก็สูญเสียโอกาสนี่พวกนี้เอ่อระยะอ้างพวกนี้ก็คือ มันยังการ์ตูนได้ทั้งหมดนะครับยังการ์ตูนได้ทั้งหมด พวกนี้ทั้งหมดคือการ์ตูนได้ทั้งหมดเลยนะครับ มันทำให้เกิดแกนได้ เอ่อผมจะเอ่อ เดี๋ยวไอ้เลยอีกแพลนนะครับ คือคือเอ่อแต่กรอบริมหลังนี้นะครับกรอบริมหลังนี้ก็คือ เป็นน้ำมันของไม้กฤษณานะครับจะมาอ้ออุ้มแปร่พวกนี้ไว้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นกรอบสีดำคือน้ำมันแล้วนะครับอย่างไว้นั่นก็อย่างมูลค่าสูงนะครับ ก็นี่ก็ป้าไม้เลยอีกตอนนะครับอ่าป้าไม้เลยน้ำมันของไม้กฤษณาแต่ปามันซูมไม่ไกลชัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูอีกทีหนึ่ง ครอบน้ำมันสีดำด้านล่างด้านกลาง มันก็เป็นน้ำมันที่ดีมากนะครับ เอ่อ เป็นน้ำมันสีดำเข้มข้นเดี๋ยวผมกรอง